พม่าเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่อาถรรพ์มากนะครับ มีการปกครอง มาในหลายราชราชวงศ์เรียกว่าหลายราชวงศ์ดีกว่าจริงๆแล้วมันก็มีราชวงศ์เดียวนะพม่าเนี่ย เพียงแต่ว่ายุคที่มันเกิดเป็นประเทศขึ้นมาเนี่ยมันก็มีบรรดาหลายๆเมืองต่างๆที่ เขาสถาปนาตัวเองคือไม่ขึ้นตรงกับใครอะไรยังไงมีทั้งหงสาวดีตองอูพุกามอะไรมาก็คือก็ปกครองกันมั่วไปหมดเนี่ยมันมันเริ่มต้นมั่วแต่แต่แรกแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่พม่า ตกอยู่ในสถานการณ์ทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นผลพวงมาจากอะไรนะมันเป็นผลพวงมาจากแต่เริ่มต้น ในการปกครองกันเองแล้วก็มาพังพินาศนะครับในสมัยที่ อังกฤษกับฝรั่งเศสเข้ามา สวัสดีครับผมป๋าหนุ่ยทีวีนะครับแล้วก็พ่วงไปด้วยช่องป๋าหนุ่ยเทวดา ถามว่าวันนี้เนี่ยผมก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่า ราชวงศ์ของพม่านั้นสิ้นสุดลงนะครับอย่างไรแล้วหลังจากต่อจากนั้นมาประเทศพม่าเป็นยังไงคือเดิมทีเนี่ย ไอ้ประเทศพม่าเนี่ยนะครับมันมันมันก็ชื่อพม่าอยู่แล้วนะพอมันรวมประเทศได้นะพอมันมันตั้งเป็นประเทศได้มันก็ชื่อพม่า แต่ทีนี้เนี่ยนะครับในในอดีตพม่าเนี่ยมันมีมันมีหลายชาติพันธุ์มากเลยแต่มันไม่มากขนาดนี้นะ มันก็มีเพียงไม่กี่กลุ่มไม่กี่ไม่กี่ชาติพันธุ์ นะครับเอ่อมอญมอญเมินก็อยู่ในนั้นด้วยแหละอยู่ในพม่าด้วยนะมอญนะครับแต่ว่า เอ่อก็มีการปกครองมาหลายรุ่นหลายแก๊งหลายกวนนะครับเอ่อนะ พระเจ้าพระเจ้าฟ้ารั่วนี่ก็พม่านะครับก็ไปอยู่ตั้งอันดับต้นๆเลย จะเรียกว่าราชวงศ์ไหมจริงๆเจ้าฟ้ารั่วก็ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นถือว่าเป็นกษัตริย์พม่านะครับแต่ก็เป็นเจ้าอ่ะ ก็ปกครองพม่าอยู่อะไรอยู่นะครับแต่ก็ปกครองบางส่วนนะไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ แล้วต่อไปต่อมานี่คนที่ขึ้นชั้นนะครับขึ้นมาก็หลังจากฟ้ารั่วมาก็เป็น พระเจ้าบูเรงนอง นะครับพระเจ้าบูเรงนองตอนนั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มาเป็น ตระกูลของคอบองคอบองอะไรเนี่ยเขาก็ว่าของเขาไปนะ เขาก็ปกครองกันมาไหลกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมา ผมจำชื่อคนก่อตั้งราชวงศ์ไม่ได้แต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกว่าราชวงศ์คอบองนะครับคองบองคองบองเออเขาเรียกคองบอง นะครับจนกระทั่งราชวงศ์คองบองสุดท้ายนะครับ ถูกเชิญไป ก็เรียกว่ามันมีการทำการรัฐประหารโดยเมียของของกษัตริย์พม่าเอง ก็คือพูดง่ายๆว่านะครับ พี่สาวกับน้องสาวนะมาเป็นเมียของกษัตริย์คองบอง คนสุดท้ายองค์สุดท้าย ทีนี้พี่สาวก็เป็นคนดิบคนดีเลยเป็นเป็นผ้าเป็นผู้หญิงที่พับเป็นผ้าพับไว้เรียบร้อยเลย และส่วนคนน้องก็ นะครับคุณแม่ก็ยัดเยียดให้ให้มาเป็นเมียคนหนึ่งที่คนน้องมันก็อิจฉาตาร้อนเป็นคนขี้ฉาริษยา มันก็กลัวพี่สาวมันจะเอ่อจะทำให้เอ่อพระเจ้าคองบองเนี่ยหลงรักหลงไหลเดี๋ยวมันก็จะอยู่ไม่ได้มันจะอยู่ลำบากเดี๋ยวพี่สาวมันจะมีลงมีลูกแล้วพอพอพี่สาวมีลูกแล้วเดี๋ยวตัวมันจะตกกระป๋องอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมันก็เริ่มวางแผน แล้วไปไอไอไอการวางแผนครั้งนี้เนี่ยนะไอเมียคนที่สองของพระเจ้าคองบองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคนคิดเองด้วยนะ ไอ้พวกนี้มันมีนักทฤษฎีสมคบคิดมันก็เอาแม่มันเนี่ยแหละครับ นะครับแม่ยายอ่ะพูดง่ายๆมาร่วมสมคบคิดกับน้องสาวเพื่อจะไปฆ่าพี่สาว เพราะว่าอะไรฮะพอพระเจ้าคองบองเสือกไปชอบพี่สาวแต่แม่ไม่สนับสนุน แม่อยากจะให้น้องสาวไปเป็นมเหสี นะครับก็ไปไปมาๆพระเจ้าคองบองก็เสือกเลือกพี่สาวไปแล้วตอนหลังก็แถมน้องสาวไปด้วยพี่ไอ้พระเจ้าคองบองก็มองว่าเออก็คุ้มนะเล่นทั้งพี่สาวน้องสาวเลยคุ้มก็เลยเอามา นั่นคือหายนะของพม่า เนี่ยคือจุดเริ่มต้นหายนะของพม่าจริงๆเลยนะครับมันไม่ได้ไป มันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับไอ้อังกฤษอังกฤษไอ้อังกฤษมันเรื่องการปกครองแต่ว่า ความเป็นพม่าหายนะเพราะตรงนี้ นะครับพอวันเขาเรียกว่าวันสังหารใหญ่เนี่ยนะครับวันฆ่าล้างฆ่าล้างวังเนี่ยนะฮะ มันเป็นงานวันเกิดของพระเจ้าคองบอง ในวังในวังเนี่ยนะครับจัดงานเป่ามโหรีดนตรีไพเราะเป่าปีเป่าแต่ตีกลองมโหรสพขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วในวังมันก็แคบๆมันก็ไม่ได้ในในในตัวตำหนักเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่โตโอโอโถงอะไรนะครับในนั้นก็บรรจุไปด้วยข้าราชบริพารมหาดเล็ก พวกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วก็เครื่องมโหรีเต็มใหญ่ชุดวงใหญ่เลย ก็ไปเป่าแต่เป่าปีอยู่นะพอแม่งข้างข้างนอกนี่เขาข้างนอกนี่เขาเริ่มจับคนแล้วนะครับเริ่มจับเชื้อพระวงศ์มา เริ่มเอาพวกไอ้พวกญาติพี่น้องของพวกอมงอมาตย์เริ่มเริ่มมาจับมาในวังคือจัดงานเลี้ยงอ่ะแล้วพวกนี้มันมากันไงพอมันมาเสร็จไอ้พระเจ้าของบองก็อยู่ในวังไม่รู้เรื่องก็นั่งดูเขาลำหน้าขาวกันอยู่อย่างนั้น เสร็จสุดท้ายเนี่ยข้างนอกมันก็ฆ่ากัน นะครับมเหสีคนที่สอง เริ่มสั่งทหารเนี่ยลากตัวไอ้พวกเชื้อพระวงศ์ทั้งหลายเนี่ยมาฆ่าตัดหัว นะครับแล้วก็ฝังดินกันอยู่ตรงนั้นนะคือขุดโดยที่พระเจ้าคองบองนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าไอ้รอบๆรั้วรอบวังเนี่ยแม่งเขาขุดหลุมขุดอะไรกันอยู่เนี่ยไม่รู้เลย นะครับจะเดินไปไหนมาไหนก็เป็นไงไม่รู้เรื่องกับเขานะครับแต่เมียคนที่สองของพระเจ้าคองบองเนี่ยรู้เรื่องเพราะเป็นคนวางแผนเองสั่งการเองก็ทำเองหมดเลย นะครับก็ปรากฏว่าก็ลากกันไปฆ่ากันเป็นร้อยอะนะครับฆ่ากันเป็นร้อยเลยพระเจ้าคองบองไม่รู้ตัวนั่งฟังดนตรีอยู่ในวังอะนะครับ และต่อมาเนี่ยนะครับ หลังจากฆ่ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็มีกลุ่มที่เขาไม่พอใจกลุ่มที่เขารู้ที่เขาสูญเสียญาติพี่น้องเขาไปไอ้พวกอมงอมาตย์ไอ้พวกขุนนางทั้งหลายก็ทำการรัฐประหาร นะครับก็เลยทำให้ราชวงศ์คองบองเนี่ยนะครับสิ้นสุดลงกันไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ทีนี้หลังการล่มสลายของราชราชอาณาจักรพม่าแล้วเนี่ย นะครับก็ถูกเอาไปผนวกกับนะครับ กับในช่วงที่ ช่วงนั้นอังกฤษกำลังเข้ามา เอาไปผนวกกันเอาไปมัดกันอยู่ตรงนั้นในช่วงอังกฤษที่กำลังเข้ามา ทีนี้เนี่ยนะครับต้องต้องต้องบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวบางคนบอกเอ้าแล้วที่มันมีเมียนมาแล้วพม่ามันคืออะไรผมเคยเล่าให้ฟังตอนสมัยผมไลฟ์สดนะ ผมเคยบอกว่าเดิมทีพม่ามันก็คือพม่าก็คือคนพม่าเนี่ยแหละ นะครับมันก็ปกครองไอ้พวกที่ไม่ใช่พม่าอยู่ในนั้นมันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ต่อไปต่อมาเสือกนะเสือกหวังดีไงก็มองเห็นชาติพันธุ์มองเห็นเรื่องของอะไรฮะมนุษยชาติ ก็ไปเปลี่ยนชื่อจากตัวเองเป็นพม่าก็ไปเปลี่ยนเป็นเมียนมาคือพม่าก็คือพม่าแต่ถ้าเมียนมาปุ๊บเนี่ยมันรวมชาติพันธุ์หมดเลยเนี่ยคือปัญหา พอไปเปลี่ยนแล้วปัญหาเกิดเลยฉะนั้นนะครับไอ้ช่วงที่ไปเปลี่ยนนี่ไปมันมันไปเปลี่ยนเอาหลังหลังจากที่ อังกฤษไปกันหมดแล้วแล้วก็เป็นพม่ามันมาหลายสิบปีนะแล้วเพิ่งจะเปลี่ยนกันไม่ไม่กี่สิบปีนี่เองที่เป็นเปลี่ยนเป็นเมียนมาเนี่ย ทีนี้เรามาพูดหลังจากที่ ราชวงศ์คงคองบองเนี่ยล่มสลาย นะครับและเป็นประจวบเหมาะจังหวัดอังกฤษเนี่ยนะครับกำลังเข้ามานะครับวิธีการอังกฤษเข้ามาก็ไม่ได้ยากครับมันก็เข้ามาเหมือนเดิมสมัยที่มันทำกับจีนไว้อะในสมัยราชวงศ์ชิงก็คือเริ่มต้นก็เข้ามาเราอยากค้าขายด้วยนะเราอยากมีเรามีสินค้าจากตะวันตกออกมาขายให้ให้ยูนะยูจะซื้อไหมแล้วก็มีการเรียนรู้นวัตกรรมต่างๆนะครับ เออแต่พม่าไม่ทันระวังตัวไม่ทันไหวตัวไงไม่ได้ไปดูจีน จากนั้นอังกฤษก็เข้ามาทำการค้าพอเข้ามาทำการค้าก็เริ่มที่จะเรียกร้องข้อเรียกร้องมากขึ้นก็คือเฮ้ยเราทำการค้าเราทำการค้ากับยูมานานแล้วนะ เออเราขอยกเว้นภาษีได้ไหมเออคล้ายๆกับไทยที่ที่โดนเลยเนี่ยไอ้ เอฟ ที เอ เนี่ย เริ่มต้นเอาของมาขายก่อนขายไปขายมาพอเป็นไงครับสนิทสนมกันมากขึ้นเราของดเว้นภาษีได้ไหม พอหลังจากงดเว้นภาษีไปแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นไงครับทีนี้เอาเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องสร้างสถานทูตเริ่มมีการปกครองขอมีการปกครองเขตปกครองตัวเองขอนู่นขอนี่มากขึ้นจนกระทั่งอังกฤษยึดพม่าได้ นะครับดังนั้นช่วงที่ ราชวงศ์คองบองล่มสลายมันจึงถูกอังกฤษเนี่ยกำลังเข้ามาพอดีนะครับแล้วก็มาเช็คมาเช็คเรียบร้อยเสร็จนะครับก็ผูกผนวกกันอังกฤษก็เลยปกครองพม่า รายละเอียดเนี่ยนะครับก็คือหลังจากเนี่ยนะฮะ ราชวงศ์คองบองเนี่ยเราต้องเท้าความเริ่มต้นนิดหนึ่งว่าราชวงศ์คองบองถูกสร้างขึ้นก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง โดยเฉพาะเจ้าพญาอลองพญา หวังว่าพี่น้องคงจะจำชื่อได้นะอลองพญาเนี่ยนะครับ เป็นราชวงศ์ที่ปกครองพม่ามา ถึงศตวรรษที่สิบเก้า ก็ยาวพอสมควรนะฮะและในช่วงศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยนะครับพม่าต้องเผชิญกับ เขาเรียกว่าการการการมาของต่างชาติการมาของอังกฤษเรียกง่ายๆว่า นะครับพระเจ้าอลองพญาเนี่ยต้องเผชิญกับการคุกคาม นะครับการการมาของจักรวรรดิอังกฤษซึ่งตอนนั้นอังกฤษกับฝรั่งเศสกำลังขยายอำนาจกำลังหาเมืองเมืองขึ้นอะไรกันอยู่นะครับและอังกฤษกับฝรั่งเศสก็มองที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วมาเจอพม่า เขาก็อยากได้พม่าไงเพราะอะไรฮะอุดมสมบูรณ์ครับในประเทศพม่ามีทั้งแม่น้ำลำคลองเต็มมากมายก่ายกองแม่น้ำสายใหญ่ๆแม่น้ำสารวิน นะครับและมีแม่น้ำอื่นๆอีกที่มันผ่านไปจีนได้มันออกอ่าวไทยได้มันออก ทะเลได้อะไรได้แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้เต็มไปหมดมีแร่หยกมีแร่พลอยเต็มไปหมดอันนี้อังกฤษฝรั่งเศสก็อยากได้ ก็เลยแซงทำมาค้าขาย ทีนี้ไอ้สงครามอังกฤษกับพม่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งแปดสองสี่ จนถึงหนึ่งแปดสองหกก็ใช้เวลาสองปี สงครามนี้เกิดขึ้นเกิดจากความขัดแย้งเรื่องเขตแดนและผลประโยชน์ทางการค้าของอังกฤษ อย่างที่ผมบอก อังกฤษเริ่มต้นมาไม่มีอะไรไม่มีข้อต่อรองอะไรเลยนะครับอยากจะมาขายของเฉยๆยูจะซื้อไหม เราจะมีการถ่ายทอดนะครับนวัตกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับคนพม่าด้วย คือพม่าก็โดนหลอกไงพระเจ้ารองพญาก็โดนหลอกก็เชื่อปล่อยมันมาขายจนกระทั่ง พอมันขายไปสักพักหนึ่งมันก็อย่างที่ผมบอกครับขอยกเว้นภาษีและขอ เขตปกครองตัวเองก็ทีนี้พระเจ้ารองพญาก็ไม่พอใจไม่พอใจก็เกิดสงคราม ก็สู้รบกันมาประ, ประมาณสองปีในเรื่องของผลประโยชน์ทางการค้าและสุดท้ายอังกฤษนี่นะครับ นะก็นะชนะพม่า แถมยังได้ครองดินแดนอัสสัมแล้วก็มุนีปะละแล้วก็ยะไข่อังกฤษได้ครองหมดเลยตอนนั้น นะครับแล้วก็สงครามอังกฤษพม่า ครั้งแรกนี่คือเขาได้ครองไปแล้วนะยะคงยะไข่อัสสัมมณีปุระเนี่ยได้ครองแล้ว ครั้งที่สองเกิดขึ้นอีก ปกครองกันมาจนกระทั่งถึงหนึ่งแปดห้าสองเนี่ยปีหนึ่งแปดห้าสองจนกระทั่งถึงหนึ่งปีเอ่อปีหนึ่งแปดห้าสามเนี่ยอังกฤษนะครับยึดดินแดนตอนใต้ของพม่ารวมถึงเมืองท่าสำคัญสำคัญอย่างเช่น ย่างกุ้งหรือล่างกุ้งเนี่ย อังกฤษยึดได้ นะครับและสงครามครั้งนี้ นะครับมันเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์คองบอง สาเหตุก็เกิดจากความขัดแย้งนะครับในเรื่องของราชสำนักเองนะครับที่มีการเอาไปประหารญาติพี่ญาติน้องกันและก็รวมถึงอังกฤษนี่ก็เข้ามาแทรกแซงในเรื่องของการค้านะครับและอังกฤษเองเนี่ยนะครับ หลังจากชนะแล้วก็ควบคุมเรื่องของทรัพยากรของพม่าทั้งหมด แร่ธงแร่ธาตุทรัพยากรป่าไม้ต้นน้ำลำธารหินหยกอะไรพวกนี้อังกฤษครองหมดเอาไปหมด สูบไปหมด นะแม้กระทั่งนะครับการนะฮะจนกระทั่งนะฮะปีหนึ่งเก้าอ่าไม่ใช่ฮะปีหนึ่งแปดแปดห้า นะฮะอังกฤษเนี่ยได้เข้าบุกยึดเมืองมันดาเล ปีหนึ่งแปดแปดห้านี่อังกฤษบุกต่อนะครับบุกยึดเมืองมันดาเลเป็นเมืองหลวงของพม่าในขณะนั้นนะนะครับ โดยมีพระเจ้าทีบองนะครับเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์คองบอง แล้วก็ถูกอังกฤษเนี่ยบีบบังคับนะครับบีบบังคับให้สละราชสมบัติแล้วก็ถูกเนรเทศไปที่อินเดีย ก็ช่วงจังหวะ ช่วงจังหวะนั้นคือการฆ่าล้างล้างราชนิกูลนี่เขาฆ่าไปหมดแล้วนะ คองบองนะครับพระเจ้าทีบองก็รู้นะว่าอ้าวไอ้เหี้ยพองานวันเกิดกูจบเสร็จแล้วเป็นไงครับเมียกูฆ่าคนทิ้งกันเป็นร้อยเลยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็อยู่ภายใต้อนัตเมียคนที่สอง นะครับส่วนเมียคนแรกก็ถูกอะไรฮะถูกฮะน้องสาวตัวเองเอาไปฆ่าทิ้ง น้องสาวตัวเองก็เป็นเมียคนคนที่สองของพระเจ้าทีบอง นะจนอังกฤษเห็นภัยร้ายก็บอกเอางี้งั้นเนรเทศมึงไปเลยก็แล้วกันทั้งผัวทั้งเมีย สุดท้ายนะครับพระเจ้าทีบองก็ถูกเนรเทศไปที่อินเดีย การล่มสลายของราชวงศ์คองบองก็ทำให้พม่าเนี่ยนะครับ ล่มสลายตามไปด้วย และในขณะนั้นเนี่ย อังกฤษถือว่าประเทศพม่าเนี่ยในในตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว คืออังกฤษครองหมดแล้วนะฮะฉะนั้นผลกระทบ หลังจากที่สิ้นสุดราชวงศ์เนี่ย มันเริ่มต้นอย่างนี้ครับ มันเริ่มต้นเรื่องการปกครองพม่าถูกปกครองโดยอังกฤษนะครับในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของบริติชอินเดีย นะจนกระทั่งมาได้รับเอกราชเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่แปด นะครับพม่าเนี่ยได้รับเอกราชเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่แปดนั้นอังกฤษเนี่ยเขาในระหว่างปกครองเขาก็นำรูปแบบการปกครองเศรษฐกิจแบบตะวันตกเข้ามาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทั้งหมดของพม่า เปลี่ยนทุกอย่าง นะครับจนกระทั่งอะไรฮะ นะฮะ จนกระทั่งทุกทุกวันนี้เนี่ย นะครับ การการค้าการขายรูปแบบการปกครองก็ยังคล้ายอังกฤษอยู่ เพียงแต่ว่านะครับมันมันก็ยังไงเขาเรียกว่า ก็มีแฝงไปด้วยเผด็จการนะครับมีเผด็จการมีรัฐประหารมีอะไรแบบนี้นะ คือมันก็ไม่ได้อังกฤษจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังจากที่อังกฤษเข้ามาเปลี่ยนแปลงการปกครองของพม่าควบคุมทรัพยากรของพม่าได้ทั้งหมด วันนั้นแหละครับถือว่าเป็นวันที่สิ้นสุดราชวงศ์ของบองและก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางประวัติศาสตร์ของพม่า นะครับ นะถ้าถามว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไหมก็ในเบื้องในในต้นๆเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีคือ ประเทศพม่าจึงมีโอกาสก้าวก้าวไปสู่ยุคใหม่สมัยใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ตามหลังมาคือการต่อสู้เพื่อเอกราชในศตวรรษที่ยี่สิบ ยังคงมีอยู่และมีเพิ่มเติม มีชาติพันธุ์กลุ่มต่างๆต่อสู้เรียกเอกเรียกร้องเอกราชให้กับตัวเองเป็นจำนวนมาก แล้วกลุ่มที่อยู่ในพม่าเนี่ยนะครับกลุ่มชาติพันธุ์มีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกลุ่มชาติพันธุ์ มีเพียงไม่กี่ชาติพันธุ์เท่านั้นที่เป็นกองกำลังติดอาวุธและก็เข้มแข็งเช่นกองกำลังอะไรฮะอารักัน กองกำลังกะเหลี่ยงนะครับกองกำลังว้าแดงกองกำลังโกกั้งเขาเรียกว่ากองกำลังกบฏโกกั้งแล้วก็ตะอาง นะครับอันนี้อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่มันตามมาหลังจากที่พม่าได้เอกราชฉะนั้นนะครับ ผมถึงบอกว่า หลังจากที่ สิ้นสุดราชวงศ์พม่าแล้วนะครับ ต่อจากนี้ใครจะเป็นผู้นำพม่า ก็คือพูดง่ายๆว่าหลังจากปีหนึ่งแปดแปดห้าเนี่ยการถูก อังกฤษดึงเข้าไปอยู่เป็นประเทศอาณานิคมของตัวเองจนกระทั่งได้รับเอกราชเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยหลังจากนั้นก็มีผู้นำพม่าหลายคนนะครับที่มี ถูกจารึกในไว้ในประวัติศาสตร์ ซึ่งต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟัง นะครับ ก็คือยุคยุคอาณานิคมก็ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแปดห้าจนถึงกระทั่งถึงหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยในช่วงนั้นพม่าถูกปกครองโดยอังกฤษ แล้วฐานะนะฮะฐานะของประชาชนชาวพม่าก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรก็ย่ำแย่มาโดยตลอดอังกฤษก็ให้พวกว้าไอ้อังกฤษก็ให้พวก กะเหรี่ยงนะฮะอะไรพวกนี้มาเป็นผู้นำ นะแต่ว่าพม่าไม่ให้คนพม่ามาเป็นผู้นำและไม่ให้อิสระ นะครับไม่มีอิสระในการจะเดินทางไปไหนมาไหนต้องมีขอมีการขออนุญาตกะลงกะเหลี่ยงต้องทำหนังสือขออนุญาตเดินทางไปตรงนู้นเดินทางตรงนี้นะครับอันนี้ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการปกครองซึ่งคนพม่าเองนะครับเขามองว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ นะครับฉะนั้น เรื่องการก่อกบฏในเรื่องของการทำรัฐประหารเงียบๆเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นอยู่ในพม่าเป็นบ่อยครั้งนะครับสาเหตุเกิดจากการที่อังกฤษเนี่ยไปแบ่งแบ่งการปกครองเป็นแบบนั้น นะครับทีนี้เรามาดูถึงนะฮะผู้นำการก่อกบฏต่อต้านอังกฤษตัวพ่อเลยก็คือนายยาซานชายาซานนะครับเรียกชายซานหรือชายาซานเนี่ยเลยครับ เป็นตัวพ่อในการทำ รัฐประหารก่อกบฏนะครับต่อสู้กันอังกฤษก็คือเขาสู้กันในปีหนึ่งคริสต์ศักราชหนึ่งเก้าสามศูนย์จนกระทั่งถึงหนึ่งเก้าสามสอง แล้วก็มีคนหนึ่งครับเป็นผู้นำทางการทางการเมืองเป็นผู้ เคลื่อนไหวประกาศเอกราชนะครับและต่อมาคนคนนี้ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของพม่าด้วยก็คือชื่อนายอุนุ คนพม่ารู้จักดีถามวีระแสงทองได้เลยนะเขาเป็นคนพม่า นายอูนุเนี่ยนะครับเป็นผู้การเป็นผู้นำการเคลื่อนไหว เพื่อเรียกร้องเอกราชจากประเทศอังกฤษนะครับหลังจากต่อพม่าก็ต่อสู้กันมานานแหละนะครับแล้วก็ต่อมานายอูนุเนี่ยนะครับก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของพม่าคนแรก ยุคหลังเอกราชก็คือหนึ่งเก้าสี่แปดจนถึงปัจจุบันเนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับหลังจากที่พม่าเนี่ยได้รับเอกราชเมื่อปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ประเทศพม่าเนี่ยมีผู้นำสำคัญสำคัญหลายคนนะฮะหลายคนท่านก็เคยได้ยินชื่อมาแต่หลายคนท่านก็ไม่เคยได้ยินชื่อ ชื่อแรกเลยเนี่ยก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คืออุนุนะครับดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของพม่า นะครับแล้วก็ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งนั้นเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งปีหนึ่งเก้าสี่แปดจนถึงหนึ่งเก้าห้าหก และหลังจากนั้นก็ดำรงตำแหน่งใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือหนึ่งเก้าห้าเจ็ดจนกระทั่งถึงหนึ่งเก้าห้าแปด แล้วก็เว้นวรรคไปสองปีก็มาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ก็คือปีหนึ่งเก้าหกศูนย์จนกระทั่งถึงหนึ่งเก้าหกสอง ฉะนั้นนี่นะครับบทบาทในการเป็นผู้นำช่วงแรก นะครับของนายอูนุเนี่ยนะครับ ก็พาพม่านะครับประกาศเอกราชและพยายามสร้างความมั่นคงสร้างความเชื่อมั่น ให้กับในประเทศตลอดแต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงดวงดาว คนต่อมาจากนายอูนุนี่นะครับก็คือนะครับนายพลเนวิน ตำแหน่งของนายพลเนวินนี่น่าสนใจฮะเป็นผู้บัญชาการทหารกองกำลังพม่านะครับเป็นฝ่ายรัฐบาลพม่าระยะเวลาการครอบครองอำนาจการอยู่บนอำนาจนั้นก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกสองคือต่อจากนายอุนุมาเลย จนกระทั่งถึงหนึ่งเก้าแปดแปด บทบาทของนายพลเนวินคือแกไปทำรัฐประหารปีหนึ่งเก้าหกสองแล้วก็ปกครองพม่ามาด้วยระบอบสังคมนิยมคือเขาไม่เอาประชาธิปไตยไง เพราะว่า ประชาธิปไตยเนี่ยมันจะมีปัญหาในพลเนวินเขามองอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่งเขาถูกกดดันมาสมัยเขาเป็นเขาเขาเป็นเบี้ยล่างของกะเหรี่ยง ในสมัยอังกฤษมาปกครองพม่าใหม่ๆฉะนั้น พอเขามาถึงแล้วเขาบอกเขาเป็นคนชาติพม่าเขาต้อง ต้องยิ่งใหญ่กว่าชนชนชาติอื่นชาติพันธุ์อื่นและเขาไม่ยอมให้มีการแบ่งพื้นที่การปกครองตัวเอง เขากินรวบหมดจึงทำรัฐประหารเมื่อปีหนึ่งเก้าหกสอง นะครับแล้วก็ปกครองพม่าโดยระบอบคอมมิวนิสต์คือแบบระบอบสังคมนิยมนะครับจนกระทั่งนำไปสู่ความหายนะทางเศรษฐกิจ และการปกครองก็คือในปีหนึ่งเก้าแปดแปด และจากนั้นมาก็เป็นใครครับจากนั้นมาลูกสาวของนายพลองซานก็คือองซานซูจี องซานซูจีนี่ก็เข้ามาเล่นการเมืองนะครับตอนนั้นพม่าเปิดให้มีการเลือกตั้งก็มาเล่นการเมืองแต่ด้วยวาสนาน้อยนะครับด้วยเวรกรรมเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนางองซานซูจีก็เป็นไงครับได้แต่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสายประชาธิปไตยมาโดยตลอด บทบาทขององซาองซานซูจีเนี่ยก็คือ เหมือนกับอูนุแล้วครับคือเป็นผู้นำนะครับในการเรียกร้องต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตย แต่ว่านะครับนางซูจีเนี่ยนะมาเกิดในยุคที่มันมีอะไรฮะ มีการแจกรางวัลนะครับก็คือนางองซานเนี่ยได้รับรางวัลนะครับโนเบลสาขาสันติภาพ ในปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหลังจากมีการเลือกตั้งในปีสองพันสิบห้า นะครับนางองซานซูจีก็ก้าวมาถึงตำแหน่งสูงสุดได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ นะครับอีกหนึ่งตำแหน่ง นะฮะ ต่อจากนั้นนะครับนางองซานซูจีก็โดนทำรัฐประหารโดยพลเอกตังเอ่อเต็งเสง เต็งเสงหรือเต็งเสงผมจำไม่ได้นะ นะครับพลเอกเต็งเสงก็มีตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี นะครับระยะเวลาในการครองอำนาจของเต็งเสงเนี่ยนะครับก็คือปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจนถึงกระทั่งปี สองพันสิบหก นะครับก็เป็นผู้นำนะครับอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงระหว่าง ระหว่างสังคมนิยมมาประชาธิปไตยและก็เต็งเสงก็เปลี่ยนจากประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะครับมาเป็นอะไรฮะมาเป็นสังคมนิยมแล้วก็เปลี่ยนกับสังคมนิยมไปเป็นประชาธิปไตยอีก นะครับ และลำดับตัดมาเนี่ยนะครับคนต่อมาจากเต็งเสงนี่ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่า นายพลวินยิมหรือวินยนวินยันเนี่ยนะครับ คนคนนี้ก็มาเป็นประธานาธิบดีต่อจากเต็งเสงอีกนะฮะแล้วก็การเข้าดำรงตำแหน่งนะครับก็ในปีพศสองปีคริสต์ศักราชสองพันห้าร้อยเอ่อสองพันสิบแปด นะครับปีสองพันสิบแปดจนกระทั่งถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับบทบาทของวินยนเนี่ยนะครับเป็นผู้นำในช่วง การ ก่อนที่จะมีการรัฐประหาร เป็นเป็นช่วงสั้นๆเป็นสองปี พอถึงปีสองพันสิบเอ็ดปุ๊บนะครับก็มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับก็นางองซานซูจีก็เข้ามาลงเลือกตั้งและต่อมาก็นะครับ นายพลมินอองไลน์หรือพลเอกมินอองไลน์ก็ทำการรัฐประหารจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับมินอองไลน์ก็มีฐานะเขามีฐานะตอนนี้เป็นแค่ผู้นำรัฐบาลทหาร เขาไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะหรือไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีพม่านะมินอองไลน์ตอนนี้มีตำแหน่งผู้นำทางทหาร ในเมียนมาเท่านั้น บทบาทสำคัญของมินอองไลน์ก็คือ เขาเป็นผู้ทำการรัฐประหารปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ดำรงตำแหน่งนะครับผู้นำทางทหารจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้ คือสรุปแล้วเนี่ยหลังจากสิ้นราชวงศ์พม่าเนี่ยนะฮะ ผู้นำพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือทหารก็ดีเนี่ย นะครับคนที่มีความสำคัญมากๆเลยก็คือนายอูนุนะครับนายอูนุ นะครับที่มีพาพาให้ประเทศพม่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ต่อมาก็นายนายพลเนวินแล้วก็มานางแล้วก็มานายพลองซานแล้วก็มานางองซานซูจี และสุดท้ายมินอองไลน์ สี่ห้าคนเนี่ยจะต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติพม่า แล้วก็น่าจะถูกจารึกเอาไว้เป็นบทเรียนสำหรับชาวโลกด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทสำคัญสำคัญในประวัติศาสตร์ของพม่า ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ นะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับพม่าเองเนี่ยก็ ไม่มีแนวโน้มที่จะที่จะคืนดีปองดองหรือหาสันติภาพอะไรได้ไม่มี วันนี้ไม่มีมีแต่จะลบพุ่งกันต่อไปนะครับความสงบที่จะเกิดขึ้นในเมียนมาหรือพม่านั้นนะครับผมเชื่อว่าอีกสามสิบปีห้าสิบปีก็ยังจะไม่เกิดขึ้น ถ้าตราบใดนี่นะครับปัญหาชาติพันธุ์มันยังไม่หมดไป ปัญหาเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเองและพรรคพวกไม่หมดไป นะครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับไว้ติดตามไว้ติดตามเรื่องราวอะไรใหม่ๆใครอยากจะให้ผมพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป นะครับใครอยากบอกป๋าไปพูดเรื่องนี้หน่อยป๋าขอเรื่องนี้หน่อยอะไรเนี่ยนะครับผมก็จะพยายามจะไปหาข้อมูลมาแล้วมาทำเป็นคลิปเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครเห็นดีเห็นดีมามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแต่ถ้าที่ผ่านมาแล้วคนดูน้อย แต่ไม่เป็นไรครับผมก็สู้นะฮะก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆถือว่าเริ่มต้นใหม่เอาก็แล้วกัน นะครับขอบคุณทุกท่านมากถ้าใครจะสนับสนุนช่องป่าก็สามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ได้ นะครับขอบคุณมากครับไว้พบกันนะครับตอนต่อไปสวัสดีครับ